ยต่อจาก part ที่แล้วถ้าผมไปเล่นอ่าฟาร์มมาตอนนี้ก็อยู่ด่านที่สิบเอ็ดสาม อ่าแล้วนะ ถ้าฝากติดตามด้วยนะพวกควายถ้าพวกมึงไม่ดูดูแล้วไม่กดกดไลค์กด subscribe ให้นะกูจะตามไปถึงบ้านมึงเพื่อฆ่าพวกมึงแน่นอน ไม่ไข้หวัดยังไม่หายสักครั้ง อย่างไรอันนี้ ได้ไหม ได้หรือเปล่า เออเออเออ ได้หรือเปล่า อืม ได้หรือเปล่า เอ๊ ได้ไหมวะเฮ้ย เร็วสิวะ สรุปจะได้หรือไม่ได้ เอาใหม่เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่นะครับทุกคนโอเค กำลังเข้าเกมใหม่ เข้าเกมใหม่แน่นอน อันไม่ได้ อ๋อ อ๋อ โอเคเอาไป ฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าไปกดกดติดตามไปถึงบ้านพวกมึงมึงล่อยาแก้โรคเลยของหมอจะ มึงกินแน่นอน นะ ฝากติดตามด้วย ถ้ามึงไม่ติดตามกูจะตามไปถึงบ้านพวกมึง เราจะงานของหมอจะคือเด็ก
นั่นแหละไอ้ไหนนี่มันเกี่ยวกับลัง แกปวดแต่ว่าคุณหลาน
โอเค โอเควางผักกะหล่ำปีก่อน กะหล่ำปีแมนดูกันว่าโอเค มาช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรมากแต่ไปโชว์ช่วงกลางเกมเลยไปก็โอเคก็ถึงช่วง แล้วก็ถึงไอ้ซอมบี้ดูนี่ท่าน นี่ค่ะซอมบี้ดูฟังต้องการเดี๋ยวว่า ซอมบี้ที่เกิด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปดีค่ะไม่ลงไปดีค่ะ ซอมบี้ มันสร้างว่าใช่ไหม มันสร้างว่าใช่ไหม พลัง มันใช้ไม่ เอาอะไรกำลังปีกันทุกหน่วย โอเคต้องใช้เยอะ เฮ้ยเดี๋ยว หน่วย ดูแต่ ฝั่งเดียว ตายแล้วตายนะงานนี้ ตาย มันยังไม่อยู่คนเดียว
บอกมาไปจ้ากันนะ
โอเคยังไม่เลยโอเคเร่ง speed ต่อ เร็วหน่อยเร็วหน่อย วันไหนจะแตกก่อนนะ ตายเถอะตายที เร่ง speed เนี่ย โอ้บองชอย พูดอะไรวะ ไม่รู้จะจะเรียกมันว่าบองชอย เสร็จภารกิจอะไรอีกวะเฮ้ย ที่แต่ว่า ว่าพืชตัวใหม่ อืมเอาไปแกง อืมเหมือนผักกลางตุ้งเลย อย่าบอกนะว่าโฆษณาโอเคมุ่งมาเปิดอะไรก็ไม่รู้โอเคมาถึงถ้าได้ยินเสียงแทรกก็ขออภัยอ่ะ อ่า เสียงเสียง ก็ ที่ไหนได้ยังไง ไงก็ ขออภัยอย่างซึ้งเลยนะ พยายามอ่าพูดเสียงดังๆเพื่อกลบเสียง นะครับ นะอ่าถ้าเสียงมันมีแทรกขออภัยด้วยแต่ก็ไม่ต้องไปฟังเลย โอ้ ไม่เอาดีกว่า โอเคมาอันนี้มา อันนี้มาอันนี้มา ตัวสำคัญ ตอนนี้นี่ไม่สำคัญละไปเลยกันทุกคน โอเคคิดยังไงโอเค run speed run speed run speed เข้าสู่คนแล้วนะ มอง ไปเลยผักกวางตุ้ง เขาจะเยี่ยมมันครับ ผมจะเยี่ยมมันว่าผักผักกวางตุ้ง อืมผักกวางตุ้ง โอ้ฉันเบิร์น เร็วรันรันสปีดแล้วนะ รันสปีดแล้วนะไปเร็วที เฮ้ยเดี๋ยว มึงแย่งตังกูเหรอ มึงแย่งตังกูเหรอ ไม่มีวันสลอก มึงแย่งตัง มึงจะขโมยตังกูใช่ไหม ตังกูเหรอ พูดดิ โอ้แม่เจ้า อ่าคลิปนี้ผมจะไม่ยาวแบบเพราะ ลง แค่สิบละ นั่นนะผมว่าจะลงคลิปไม่ยาวหน่อยแบบนี้เจ็ดนาทีโอเค แย่งตังเองแย่งตังตัวอีกแล้ว อย่าเพิ่งใช้ใบกระท่อม เฮ้ยเดี๋ยว แย่งตังตังตัวอีกแล้วโอ้ยหมาป่านี่ก็เสกจริงเสกเอาเสกเอาเสกเอา อะไรเนี่ยโอ้ยช่างมันก่อน ช่างมันก่อนตอนนี้ ทำสปีดได้ดีมาก ตังกู เฮ้ย ไอ้ไอ้ ขุดไอ้นี่ออกเลย ต้อง ไปสอง เราให้มันสอง ที่เรา กูจะยอมนะ ไปต่อยทั้งที ตีหลังเลย อืม ก็คือมันจะโจมตีทั้งเก้ามันตรงนี้ แล้วก็ใช้ตรงกลางมันจะโจมตี ซึ่งเหมือนว่ามันจะ ส่วนล่างมากกว่า หว่าเพราะตัวสั่นอยู่แต่ว่าส่วนล่างมากกว่า อะไร การอะไรเงี้ยอ๋อ เหรียญเงินและโคตรโอเคต่างกันเลยนะครับ แม่จะพาเสียไม่ค่อยได้เถอะ แต่ ขอให้มีคนดูสักสามไม่ก็สองคนนี่แหละ อย่างน้อยก็สองคนนี่แหละ แต่อย่างน้อยขอเถอะอย่างน้อยแค่สองคนก็พอ ว้าวนะปกป้อง เนี่ยแหละ บ้องช้อยตัวเก็บเงิน ตัวโจมตีหลังแล้วนี่นี่แล้วก็ตัวถือ อ๋อใส่ไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่กูไม่อยากได้อะซื้อก็ได้ หนึ่งสองสามก็ไป ติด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  ว้าวได้ทีเดียวไม่ได้สาม พัน อ่าเดี๋ยวเกือบลบตัว นี่ตัวเงินครบแล้วต่อไปก็คือตัวต่อสู้ แล้วจะไปลงตัวนี้ทำไมมันควรลงไว้สามจุด จุดนี้ไม่ใช่ วางปกป้องไว้ก่อน ยังไงแม้จะไม่เกี่ยวแต่ก็ต้องกับปกป้องฐานไว้ก่อน รันสปีด หาย ว้าวครบแล้ว แถวที่ฉันวางตัวละครไปครบหมดแล้ว แล้วมันจะไม่มาแถวที่ ว่างวะไม่ว่างเลย โอ้ หาเจอเปล่า โอเคลงฝั่งนี้ก่อน โอเคไปต่อ กะหล่ำปีทั้งสองแถวนี้จะ ทั้งสองแถวนี้จะเป็นกะหล่ำปีหมดเลย จะแย่งตังตูเหรอ ไม่มีวันเสีย อือหือเกือบอีก อืมกิมยังอ่านอยู่ใช่ไหมโอเคยังอ่านอยู่ อ่านเออ ไม่ ไม่แบบ ไม่ ไม่เอาไหม กดถูกหรือกดผิดวะ โอเคดูเวลาไปก่อน โอเคเอาไหม ไม่วางทับหลังละ โอเค ทับเดิมเซตเดิม ที่ก็ มันจะมาแถวนี้ก่อน จะไม่วางแถวหลังและจะวางแถวหน้าก่อนนะ โอเคไปช่วงกลางเกมเลย ไม่ก็ตอนจะแพ้นะหรืออาจขอโทษแต่ก็ชนะละ แพ้รอบเดียวโอเคมาที่ของมัน อืม โคตรไม่น่าตื่นเต้น โอ้โหได้แค่สามอย่าง โอ้ไม่เจ้าโอเค ไว้จะมาเจอกันคลิปหน้า โอ้ย จะได้จบคลิปกัน กันก็ อืมอืม กี่ด่านว่ากดจบโอ้ไม่เจ้า อีกหลายด่านเลย อาณาการคอร์ส เดี๋ยวคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป ไออ่าคลิปที่ผมลงไปเดี๋ยวพาไปนี่จะคลิปตรงนี้ ซอมบี้ภาคสอง สอง อ๋อหนึ่ง ไอ้นี้เหมือนน่าจะลงผิดกันนะ นี่ตรงนี้ สลับกันนะครับถ้าใครงงก็ขอไปด้วยเพราะ ลงผิดนะครับแล้วคลิปนี้ ผมลงที่บรรยายนะเพราะอ่าผมทำคลิป นอนดึกๆแล้วก็เลย เห็นว่า เดี๋ยวคนดูเขาน่าจะไม่ตื่นเต้นถ้าผมลงคลิปแค่ไม่นานเพราะผมก็ไม่ได้ลงคลิป นานอยู่นะแต่ก็ขอให้คนมีติดตามสามไม่ก็สอง คุณจะจะมาทำต่อแต่ ถ้าไม่ใครดูเลยพร้อมก็ไม่ทำแล้ว บายบายไอ้พวกควาย